ข้าวตังอยู่ในเกม Roblox นะคะกำลังคุยกันอยู่เลย
ไม่ใช่ค่ะ
ไป
โอ้ย รอด้วย วันนี้เราอะเล่นเกมสปองบ๊อบที่เป็นผีสัตว์ประหลาดค่ะ
มาเร็วมาเร็ว ทุกคน จำบะดึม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 ยำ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 
มัน มันมากเลยอะเกม
ใช่ใช่ โอ๊ย
อะไรเต้นอยู่อะ
ไม่รู้ สงสัยเป็นของ มาเร็วจำ
ก็จังว่า
อ้าวไม่จำเหรอ
มันเป็นเอ
ทำไมมันไม่จำล่ะ
ของเขาตังมาจำแล้ว
ข้าวตังฮะข้าวตังจำสูงจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้เขาตังจำสูง
จำสูง
กระเด็นออกไปนอกห้องเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงๆเขาตัง
เฮ้ยสปองบ๊อบมันอยู่ลงหลังคา มาเร็ว
วิ่งไม่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เพื่อนถลอกมาก เพื่อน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 
ลงมานี่ กลัวเหรอ
ฉันคือ
มาประตูเธอ
เพื่อนตาย
ปิดประตูเถอะ
เพื่อนตาย ฮัลโหล ฮัลโหล กินเพื่อนกันเลยยำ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 
แม่แอบในห้องน้ำข้าวหอม
ซัดเดีย ไป
สปองบ๊อบมันมาแล้ว
เฮ้ยทำไมของตาย มาเร็ว
ข้าวหอมมาแอบในห้องน้ำนี่มา
ฮะ
แอบในห้องน้ำ
เออเออเออ เฮ้ย ก็ทางว่าไหม
แต่
ไปเร็ว
เขาตามที่ก่อนนะ
โอเค
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
ออกห้องแล้ว
ไปไปไป
ข้าวตังสปองบ๊อบมันไม่อยู่หลังคาแล้ว
เนี่ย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 
เอ้ยระวังระวังสีแดง ระวังสีแดงนะ
ข้าวหอมยังอยู่เลย
น้องถ้าสีแดงมันมาแล้วเราก็หลบนะ เพราะว่าเราตายแน่
ร้อนร้อนนะร้อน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 
ร้อนเท้าร้อนเท้าขึ้นก็เล่นไหม
ได้แล้ว
เอ อแล้วก็ดี ข้าวตัง ไฟไหม้ ไฟไหม้ปั๊ม
ช่วยดับไฟเร็ว
ดับไฟมันไม่ได้หรอก
ดับดับดับ
ดับอะไรเล่า
ดับ ดับ ไม่นะข้าวหอม
เดี๋ยวมา มาแล้วจ้า อยู่ไหนจ้า อันนี้เขาสั่งไฟไหม้ไปแล้วอ่ะ
แบ่
อืม
ข้าวหอมเพื่อนตายอ่ะข้าวตังคือหยิบตูด
หยิกตูดด้า ไป
ไปเล่นสนามเด็กเล่นกันมันจะมีเครื่องบิน
โม
ตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ นั่นมันสปองบอกนี่นา
เฮ้ยไปแล้ว
ลองไปดูดิ
เออ
เห็นตูดด้วย
เดี๋ยว
มันลอยไปอ่ะ มันกระโดด
มันมาแล้ว มันมา
มันมาได้ไวอะ ทางนี้แล้วก็ไปทางนี้
ซา เย่ เย่ได้แล้วเราชนะ ไม่กระโดดอ่ะ
ใช่ มันลอยและกระโดดด้วย
นะ มันทำร้ายข้าวหอม
ได้ไงอ่ะมันแขนยืดเหรอ เร็วเร็วหนีหนีหนี
ไม่รู้
หนีไกลๆเลย
มาเร็ว มาตรงนี้แหละมาคุยกัน
ไม่อยู่ ไม่อยู่ด้วย กำลังมาแล้ว มันมาถึงแล้ว
ไม่ได้บอกนะ ไปแล้ว ไม่ออกไม่ออก
มันกำลังมาแล้ว มันออกไม่นอกห้องแล้ว
มันไปไหนอ่ะ
มาเร็วตามไปเร็วตามไปเร็วอ๋อมันมาตรงนี้เอง มาเร็วมันกำลังตามมา มันกำลังตาม
มันทนมัน
มันกำลังกลับไปมันกำลังหมุนกลับไป มันขี่สเก็ตบอร์ดไปแล้ว
สเก็ตบอร์ดอะไร ไอตัวรักกันบ้า
มันกำลังมาแล้วมันขี่สเก็ตบอร์ดไป
น้องยังยืนเฉยๆยืนเฉยๆ ก็ตายยืนเฉยๆ
ก็ตายหยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
มันไปไหนอ่ะ
มันกำลังมาหาเพื่อนแล้ว
เจ๊ เจ๊เจ๊
ดูดิ
ดูดิว่าเขาทำอะไร
ไม่หยุด
น้อง
มันแต่งงานกันอยู่ เมื่อกี้มันลอยไปสูงมากไม่ถึงท้องฟ้าเลย
อะไรอ่ะ ไปดูดิไปดูดิ
นั่นมันสมองบอกเยี่ยนะ โอ้ มันหมุนแค่เหมือนเฮลิคอปเตอร์เลย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
มันหมุนเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยเมื่อกี้มันทำแบบนี้ แบบเนี้ย จริงๆ มันหมุนนะมันหมุนมันหมุนนะ โอ้ โอ้ โอ้ดี โอ้ โอ้ดี โอ้ โอ้
มาเร็ว
หอมกำลังหมุนรอบตัวเขาตังอยู่ ตังกำลังหมุนรอบตัวเขาตังอยู่นะ เดินไปไม่ได้เลย มันกำลังเต้นรำกับเขาตัง มันกำลังเต้นรำกับเขา ดูดิ ดูดิ บาย
มันอยู่ไหนแล้ววะ มันอยู่ไหนแล้ววะ อย่าไม่เอาไม่ ไม่ ไม่
เอ้าสปองบ๊อบหล่นจาก หลังคาแล้วอ่ะ
ฮะ
สปองบ๊อบหล่นจากหลังคาแล้ว จริงๆเขาตั้งพูดจริง
เฮ้ยมันแปลกอะแปลก รู้สึกแปลกๆนะทำไมเพื่อนปีนหลังคาได้
อ๋อมันต้องให้ออกทางนี้เอง
ตอนพ่อหอมชนแล้วเราก็จุบ อะไรมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อะไรอะ อะไร
มาเร็วมาเร็วตามมาตามมาข้าพเจ้า อะไร อะไรน้อง พูดสิ
ก็ตังรู้สึกจะตลกมากแล้วอะ
มาเร็ว เพื่อนเพื่อนเรา
อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ เราเข้าบ้านฝั่งนี้กัน มันเปล่าเปล่าปะ ช่วยด้วย
ฮัลโหล
ช่วยเปิดประตูหน่อ
ฮัลโหล
ย
ฮัลโหล
น้องข้าวหอมอยู่ไหนรู้ไหม ไง ซีเดฟี จุลา จุจุลา
พี่โฟ
จุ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 ลา ไป เปิดไฟ ไปไปไป เร็วเร็ว
จิ๋วจิ๋วนี่อะไรอ่ะ
ไหน มันคือสะดือแหละน้อง
มันผ่านมาได้ไงอ่ะ
จ้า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  พิกกี้ไม้แบก ข้าตังเปิดประตูใหม่ ไป ออกไป ปิดประตูด้วย ปิดประตู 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 ปิดประตู
ปิดเรื่องมันนี่
น้องทำแบบนี้ ข้าตังไป มาเร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้ข้าวกับก็ตังอยู่ในเกม Roblox จับปลาอยู่เนี่ย
มาเร็ว ตื่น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  ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลไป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 
1 2 3 7
อะไรมันหมุนอยู่นะ
มันแมวฟอป้านี่นะ แมวฟอป้า วิเขาต้องดูหน้าแล้วแต่มันคือแมวฟอป้าเอง
น้องมาเร็ว
แมวฟอป้า
มันไปไหนวะ มา ไอ้จำตามมาเจ้าแมว ตามมาตามมา
ไปไหนอะ
ให้มันหล่นไปซะ ตามมา ตามมา เอาไอ้เจ้าแมว
ข้าวหอมเป็นแมวฟอป้า
ไม่
ฟอป้ากำลังบุญอยู่เลย
ว้าวว้าวว้าว มันไปไหนวะ มันไปหาแม่มันเหรอ มันกำลังตบข้อมือ เลย
เรากำลังเตะบอลกันอยู่นะ
น้องน้อง
เตะบอลแมว
อย่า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 ให้มันไปก่อนเลย เออ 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 ไปเร็ว
เคยดูมันกำลังมาหาพ่อนะ
ตามมันไปกันตามมันไป
เออ
มันไปไหนวะ
มันไปไหน
มันจะไปไหนเนี่ย น้อง น้องไปกันเถอะ เดี๋ยวให้มันขึ้นเอง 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 ไปไปไปเดี๋ยวให้มันขึ้นเอง
มันกำลังตามมา มันกำลังตามมา
ดูมันดิ มันทำอะไร ไปตามตามไปตามตามไป
อุ้ยเมื่อกี้มันจะระเบิด
ตามไปเร็ว
มันจะระเบิด
มันมาแล้วเราอยู่นี่
มันจะระเบิดอะข้าวหอม จริงๆเขาต้องพูดจริง
เหมือนมันไปนะ เหมือนมันไปไหนก็ไม่รู้ มันไปแล้ว ไปแล้ว น้องตามมันไป ตามมันไป ตามมันไปเพราะน้องหยุดหยุดหยุดให้มันไปไหนน้อง เพราะว่ามันเป็นของกลัว ไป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 หยุดหยุดหยุดแค่มันหยุดแล้วเราก็หยุด มันกลับมาได้ไงหยุด
เออ ตังวิ่งมันไม่เห็นเขาตังหรอกเขาตังก็ชนะเลย
อืม
โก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 
เสียงดัง ไอ้แมวมันกำลังทำอะไรอยู่ เราตามแมวไป ตามแมวไป ตามแมวไป
มันกำลังขุดดินหาเพชรอยู่
<laughs>
ตรงไหนที่มีเพชร
อ๋อ ใช่บ่
ใช่
มันไปแล้ว มันไปแล้วว้าว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆเขาสงสัยกันหรอก ไปเตะบอลเตะบอลเตะบอลเราไปที่อื่นกันไปที่อื่นกัน
เตะบอล <laughs> ว้า
มันตามเรามา ว้าว มันตามเพื่อนไป
อุ้ยเตะมันได้ด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงๆเตะมันได้ด้วย
นามานี่ก่อน มานี่
ฮะมันกำลังไปฝั่งไหน
มาเร็ว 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 มาเร็ว
โกโก้โก
คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ
ผีสปองบ๊อบเปล่า ผีสปอง
ขอบคุณนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย